สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีในการลบโพสต์ทั้งหมดใน Facebook กันค่ะทุกคนเพื่อที่เรานะคะจะไม่ได้ต้องมานั่งเสียเวลากดลบทีละโพสต์นะคะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถลบทีเดียวได้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่คิดว่าอยากลบโพสต์ใน Facebook นะคะก็มาดูวิธีกันเลยดีกว่าค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะก็ใครพร้อมแล้วนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็เข้าแอป Facebook กันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะทำการเข้าตัว Facebook ได้เลยนะคะแล้วก็เข้าที่เมนูหน้าโปรไฟล์ของเราเลยค่ะทีนี้นะคะทุกคนก็จะมีโพสต์นะคะที่เราลงนะคะอย่างพลอยเองเนี่ยก็จะมีโพสต์นะคะที่มีการลงรูปนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าทีนี้ค่ะเราอาจจะอยากลบโพสต์นะคะที่เรามีการลงค่ะเพื่อนๆโดยเราเนี่ยสามารถลบได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ทั้งหมดเลยโดยให้เรานะคะเข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนเมนูนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมาเลยค่ะเพื่อนๆหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มากดที่เครื่องมือการตั้งค่าค่ะพอเรานะคะกดเข้ามาแล้วนะคะให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงไปที่ด้านล่างเลยค่ะจะมีนะคะตัวการบันทึกกิจกรรมของคุณค่ะทุกคนให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าบันทึกกิจกรรมได้เลยหลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมาค่ะเขาจะมีนะคะตัวกิจกรรมบน Facebook ของคุณนะคะกดลูกศรลงมาได้เลยแล้วก็ให้เรานะคะเลื่อนไปที่คำว่าโพสต์ค่ะโดยเขานะคะจะบอกว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับโพสต์ของคุณนะคะทุกคนนะเราก็กดลูกศรลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็กดนะคะไปที่คำว่าโพสต์รูปภาพและวิดีโอของคุณค่ะกดเข้าไปได้เลยหลังจากที่เรานะคะทำการกดเข้ามาแล้วนะคะในหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าการบันทึกกิจกรรมของเรานะคะที่เราเนี่ยได้มีการลงไว้ทั้งหมดค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะอยากลบโพสต์นะคะทีเดียวพร้อมกันเยอะๆเลยนะคะก็สามารถกดเลือกที่คำว่าทั้งหมดตรงนี้ได้ค่ะแล้วก็กดนะคะที่คำว่าย้ายไปที่ถังขยะค่ะเท่านี้นะคะใน Facebook ของเราเนี่ยก็จะถูกลบโพสต์ไปแล้วเรียบร้อยค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะไม่ได้อยากลบทั้งหมดขนาดนั้นค่ะทุกคนแต่ว่าอาจจะมีโพสต์สักประมาณ5โพสต์ถึง10โพสต์นะคะที่เราต้องการลบก็สามารถนะคะมาเลือกกดติ๊กเป็นตามวันที่นะคะเป็นตามโพสต์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันอาจจะมีบางโพสต์ที่เราอาจจะอยากเก็บเอาไว้แบบนี้นะคะแต่ว่าโพสต์ไหนที่อยากลบทิ้งนะคะก็กดติ๊กเลือกนะคะแล้วก็กดที่คำว่าย้ายไปที่ถังขยะก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและนี่นะคะก็เป็นการลบโพสต์นะคะใน Facebook ทั้งหมดค่ะทุกคนในกรณีที่เราอยากลบนะบอกเลยว่าวิธีนี้คือง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย